สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปจับอึ่งกันนะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ครับมันหมานครับวันนี้ลุยครับ ลุย
ไปครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงศาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ ตรงนี้เป็นสระน้ำ หลังบ้านพวกเราเองนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็มีคนกำลังหาอยู่เลยนะครับ
ไปแล้วค่ะเดี๋ยว
เสียงร้องระงมเลยครับ ไปเลยครับ
ยังร้องเดี๋ยวร้องมัน มันมี
เอายัง
มันมีงูเห่าด้วยนะครับ
ไม่มีงูเห่าอยู่ใส่
มันมากินปลาอยู่ตรงนี้ เอาเด้อ เอาผมผมไม่ชอบเขียดผม
ไปชิเรียกยังก่อน
พี่พ่อทาแล้วน้ำระบอกกล้ายางเลยอ่ะถือ อุ้ยบัว เอาถ้วยไปว่านน้ำหลังเดียว เฮ้ย พ่อส่งไปทางคุณ
อ่า เดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้ายางก่อนไหมล่ะเฮ้ยนี่ ครับ มันลบแล้วมันลบแล้ว
อ้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้ำมันเข้าผมอีกแล้ว อ๋อโอ้ยนี่
โอ้ยเห็นป่ะเห็นป่ะนี่จับทันป่ะเจอแล้วครับหนึ่งตัวครับ
เจอแล้วนะคะทุกคน
นี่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 เห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นป่ะนี่ไฟพอซองอยู่นี่
โอ้ยนี่เมีย
นี่ ทันป่ะอ้า
ว่าได้แล้ว
ทันป่ะโอ้ได้เว้ยได้ได้ได้เออคือเก่งเหรอวะ นี
เออ่
ได้อีกแล้วครับ
เขาว่าเขาเสี้ยนเนาะ เฮ้ยพ่อซองล่างนี่นี่
สุดยอดครับ
บอกแล้ว
สุดยอดสุดยอด
มันมุดลงไปผมก็จับได้เหยียบอึ่งบ่ดังแป๊กพอดีเลย
ต้องเห็นโตต้อง
ได้ประมาณสองตัวนะคะทุกคนพ่อจ๋า
ชึบ
เจอแล้วจ้า
อ่าได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับ
นี่ครับ
นี่เอ้ยจับดีจับดี
เจอแล้ว
ได้ไหม
โตไปแล้
เอ้
ว
ตกแล้ว
ตาดีกันเลย
โอ้ยเนาะ
ตาดีมันลื่นครับ ว่าเป็นยังยังเหลืออีกหลายตัวฮะไม่ใช่ว่าหรือว่ามันอันรุดด้วยเพื่อมันบดแดดมันรุดลงน้ำ
ดูเขาไข่เต็มแล้วนะครับ อันนี้เขาไข่นะครับ
ไข่ไข่อยู่นู่นเยอะกว่าอยู่นี่อีก มันมีผักบุ้งด้วยครับ พ่อส่งไปมันทางไหน พุ่งอยู่ทาง
นี่เนี่ยชิริวนี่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  เดี๋ยวรับเลยอัพไอ้
อ่ะ
เรียบร้อยครับ
นี่ครับ
ครับ ครับเอาใช้ดีๆมันจะโดด อึ๊บนี่ โอ้เก่งหน่อยวะ
ทางพุ่ง
ครับ เอาเลย เจออีกแล้วครับ นั่นนั่นนั่นอีกหนึ่งตัวครับเอ้ยนี่ ใส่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  นั่น เสร็จครับ
ผมไม่อยากจะเสีย
เก็บไปเรื่อยๆครับ
ตอนนี้นะคะผู้คนกำลังหาอยู่คนเดียว
ไหน
เออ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 นั่นไงบักม่วงโอ้ยบักลิ้ว
ม่วง
ก็มันเหมือน เพราะว่าน้ำใสมากเลยเด้ น้ำใสหากูจริง
พูดอึ้งตัวหนึ่งพูดอ่ะ
น้ำมาย่านงู
พูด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  บ่มี
งูอะไรย่าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพ่อพ่อ
เฮ้ย เฮ้ยนี่
เฮ้ย
เอ้า เอาใส่ใส่ ใส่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 
เร็ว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 
อึ๊บ นี
ซ้อนกัน่ ไม่จับ ดีนะที่หลานแนมเห็น มันลอยมันชอบเล่นน้ำเหมือนคนเลย บางอันนะคะก็ทำเหมือนมันมาก
อ่าได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วครับ
ไอ้ วันนั้น
นี่
ได้หลายตัวมากเลย
กลับแล้วครับ เหนื่อยแล้วกลับแล้วครับ นี่ครับ อันนี้คืออึ่ง ภาษาอีสานคนอีสานเขาเรียกอึ่งยางนะครับ นี่ เอาไว้ต้มนะครับ นี่ก็ เอาไว้ให้พ่อนะครับพ่อแกชอบ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ